สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือน มิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ พลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานความรักของ ชาวพิจิกนะคะ ขอดูพลังงาน โดยรวมทั่วไปของคุณก่อนนะคะ พิจิกเป็นอย่างไร อืม ก็คือในช่วงนี้นะคะ เป็น เป็นช่วงที่ คุณได้หาทางออก หรือได้คำตอบกับชีวิตของคุณนะคะ คุณพร้อมที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า คุณไม่กลัวสิ่งใดอีกแล้วนะคะ นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานนะคะ คุณอาจจะมีทักษะ ที่เชี่ยวชาญมากขึ้น คุณ คุณกล้า คุณพร้อมที่จะไปต่อข้างหน้านะคะ บาง บางคนนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะ เอ่อ ที่คุณไม่กล้าที่จะทำนะคะ คุณกล้านะคะ ในช่วงนี้นะ คุณมีความ มั่นใจในตัวเองมากนะคะ ที่จะ ทำสิ่งใหม่ๆ หรือ สิ่งที่คุณเคย กลัวอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณก็ ไม่กลัวอีกต่อไปนะคะ นะ จะเป็นพลังงานของ นักสู้นะคะ แล้วก็พลังงานของผู้กล้า มีจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ ใน ในตอนนี้นะคะ แล้วก็บางท่านบางคนมีการศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ในด้านที่คุณสนใจ อาจจะเรียนรู้อยู่เงียบๆ เหมือนซุ่มเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีใครรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ในเวลานี้ด้วยนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะชอบอยู่คนเดียวนะคะ ทำอะไรคนเดียวมีความสุขกับชีวิตของตัวเองมากๆนะคะ คุณไพ่เดอะซันเนาะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณในทิศทางที่ดีนะคะ เอ่อ จิตใจของคุณนะคะ มีความสุข มีความเบิกบานใจนะคะ แล้วก็ในเรื่องของงานเนี่ย นกมองว่าก็ มีการ ก้าวขยับนะคะ อย่าง เขาเรียกว่าอะไร ไพ่แปดไม้อะ เหมือนมัน มีการพัฒนาไปแบบก้าวกระโดดนะคะ ในเรื่องของงาน แล้วคุณก็เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้ ให้ความรู้ผู้อื่นได้เช่นกันนะคะ นะ ในช่วงนี้นะ นกมองว่าตัวคุณเองอ่ะ มีความ สงบในใจมากขึ้น นิ่งมากขึ้น เติบโตทางด้านจิตวิญญาณมากขึ้นนะคะ นะ พลังงานของคุณดีมากๆ แล้วจิตใจของคุณอ่ะ มีความสุขมากๆด้วยเช่นกันนะคะ เรื่องงานของคุณจะพัฒนานะคะ จะก้าวกระโดดนะ คุณกำลังจะประสบความสำเร็จใน หน้าที่การงานในความรักนะคะ ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ เนี่ยขึ้นไพ่เดอะซันนะคะ ความสุขความสมหวังกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สุขภาพอาจจะต้องระวังในเรื่องของสายตานะคะ หรือ อืม ความเหงาไม่น่าจะมีนะ คุณอยู่กับตัวเองได้เนาะ ระวังในเรื่องของ กระดูกนะคะ สายตาอะไรอย่างนี้เนาะ ความรักนะคะ ความรัก เป็นอย่างไรนะคะ ความรักของคุณน่ะ ชาวพิจิกเหมือนกับคุณปล่อยวางนะ คุณปล่อยวางมากขึ้น ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเครียด คุณอาจจะคิดมาก คุณอาจจะรู้สึกว่าการที่เขาไปจากคุณน่ะ การที่เราอยู่อะนะ มันยากลำบากจริงๆนะคะ เรามีความรู้สึกโหยหาเขา ปรารถนาเขา เอาเขาออกจากหัวไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ตอนนี้นกมองว่าคุณสงบมากขึ้น อย่างที่นกบอกว่าคุณกลับมามีความสุขกับตัวเองได้ดีมากขึ้น แล้วคุณมาโฟกัสเรื่องการงานการเงินนะคะ คุณตัดสินใจให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะไม่ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ อืม มีตัวเลือกนะคะ หรือให้เราเป็นตัวเลือกก็ได้เนาะ ทีนี้ในเรื่องของความรักนะคะ นกมองว่าบางคนนะคะ เลือกที่จะ อยู่คนเดียว เลือกที่จะเยียวยาหัวใจตัวเอง เลือกที่จะไม่ไปต่อกับความสัมพันธ์เดิมๆอีกแล้วนะคะ เลือกที่จะปลดปล่อยนะคะ พันธนาการความเจ็บปวดความทุกข์ใจใดๆก็ตามที่คุณเคยมีนะ เนี่ยเหมือนคุณจะ ปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ คุณจะ move on ได้นะ พลังงานไพ่ Nine of Swords ขึ้นมาใบแรกนะ ถ้าคุณอยู่ในช่วงที่คุณอยากที่จะ ปลดปล่อยความทุกข์ใจ อยากจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิต อยากจะ move on คุณจะทำได้นะคะนะ เนี่ย คุณจะมีความสุขกับชีวิตของตัวเองมากขึ้น นกรู้สึกว่า คนที่มาเจอคลิปนี้ เออ ชาวพิจิกนะ คุณ move on เนี่ย แทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่า พลังงานของการที่คุณอยากไปต่อกับตัวคุณเอง อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากจะมีความสุขกับชีวิตของตัวเองขึ้นมาเยอะนะคะ เนี่ย คุณจะมีความสุขกับชีวิตของตัวเอง คุณจะมีเสน่ห์มากๆ มีคนเข้ามา เข้ามารุมมาตุ้มคุณ เข้ามาสนใจคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ อืม บางคนยังรอนะคะ บางคนยังรอคนเก่าอยู่นะ อย่างที่บอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะอยาก move on แล้วนะคะ นะ ไป ไปต่อกับตัวเองได้แล้ว แล้วก็ใน ในบางส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะยังรอคนคนนี้นะคะ ยัง ยังไม่ไปไหน รอการกลับมาของเขาอยู่นะคะ คุณอาจจะให้เวลาเขานะ คุณ เรายังมีความเสียใจ กับสถานการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะคะ อืม อาจจะรอเขามาง้ออยู่ รอเคลียร์ใจกันอยู่นะคะ ใน ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่นกเห็นนะคะ เออ คุณก็ มีความรู้สึกไม่สบายใจเนาะ ค้างคาใจว่าเขาจะยังไงนะคะ เขายังเป็นคนสำคัญกับคุณ เขายังมีผลต่อใจคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานความรู้สึกของเขาแล้วกันเนาะ เขารู้สึกอย่างไรกับชาวราศีพิจิกนะคะ อืม เขาก็ส่องคุณนะ คนคนนี้นะคะ นกว่าเขารอการติดต่อสื่อสารจากคุณน่ะ แต่ถ้าคุณไม่ติดต่อไป ก็มีความเป็นไปได้นะคะ ที่ ขึ้นไพ่สิบดาบ อืม คนคนนี้เหมือนมีความลับกับคุณ ไม่ชัดเจนกับคุณ เหมือนมีการคบซ้อนนะคะ นะ แต่ท้ายที่สุดเขาจะสัมผัสได้ว่าไม่มีใครที่จะดีเท่าคุณได้อีกแล้ว ไม่มีใครที่จะรักเขาได้เท่าคุณนะคะ อืม เขาเป็นคนดื้อค่ะ คนคนนี้นะ เขาจะนิ่งเงียบหายไปจากคุณอย่างนี้แหละนะคะ แต่สุดท้ายเดี๋ยวจะมีการได้กลับมาคุยกันนะคะ เนาะ เมื่อคุณนิ่งเงียบมากพอเขาจะกลับมานะคะ เขาจะเข้ามาหาคุณ เพราะว่าอย่างที่บอกเขาอาจจะไปผิดหวังกับคนนั้นหรือสถานการณ์ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดเอาไว้นะคะ เขาจึงกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ นกว่าคนคนนี้เขาก็เป็นคนที่ ฉลาดนะคะ ฉลาดอยู่นะ เป็นคนเก่ง แล้วก็ น่าจะเกิดการได้คิดได้ทบทวนแล้วนะ ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันไม่ดีกับคุณ เขาทำร้ายคุณ เขาอาจจะคิดได้ แล้วก็กลับมา ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาต้องไปเสียใจผิดหวังแล้วถึงจะกลับมาเสมอไปนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกผิดกับคุณ เขาคิดได้แล้วนะคะ ว่าคุณดีกับเขามากที่สุด เขารู้สึกยังไงกับคุณ รู้ตัวรู้ใจตัวเองแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็กลับมาได้เช่นกันนะ มาดูซิว่า เขาคนนี้จะทำอย่างไรนะคะ เขาจะทำอย่างไรกับคุณคะ ชาวราศีพิจิก นั่นไง นกว่าละ คือ The Empress ขึ้นมานะคะ จะนิ่งกันไป จะห่างกันไป จะเงียบกันยังไง คุณก็ยังเป็นคนที่อยู่ในใจเขาเสมอนะคะ คุณสำคัญที่สุดนะ นกว่าคนคนนี้เขาก็ อืม ยังไม่ได้เลือกใครอะนะ ก่อนหน้านี้อาจจะทำตัวลันลา เจ้าสำราญ เจ้าชู้ไปอย่างนั้นนะ นะ หนึ่งเหรียญ ท้ายที่สุดเขาก็รู้นะคะว่าคุณคือคนที่มีค่าที่สุด คุณงดงามที่สุดนะคะ นกมองว่าเขา เขาจะเข้าหาคุณนะคะ อืม เนี่ยเขารู้สึกผิดนะ เขาคิดได้แล้วนะคะ ว่าทำให้คุณเสียใจขนาดไหน กับการกระทำของเขา หรือรู้สึกผิดก็ได้นะ ที่เขาไม่ยอมพัฒนาความสัมพันธ์กับเราไม่ชัดเจนกับเราสักทีนะ เขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะ ในวันที่คุณน่าจะคิดว่า เออ ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันจบแล้วจริงๆอะ อะไรอย่างเงี้ย คุณคิดแบบนี้แล้ว อ้าว อยู่ๆเขาก็กลับมาอะไรประมาณนี้นะ มาดูว่าไพ่สรุปเป็นอย่างไรนะคะ ความรักของพิจิกนะคะ สรุปนะคะ Wheel of Fortune อ่า เหมือนกับเวลาทำให้เขาคิดได้ เวลาทำให้ได้คำตอบอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้นะคะ นะ อาจจะเป็นตัวคุณได้ด้วยเช่นกันที่คุณได้คำตอบแล้วว่า เออ เนี่ยจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ หรือตัวเขาก็ได้เช่นกันที่เขาคิดได้แล้วเขาก็จะติดต่อมาหาคุณอย่างที่บอกว่า เออ เวลาทำให้เขาอะตื่นรู้นะคะ ทำให้เขาได้คำตอบ เขาจะกลับมาชัดเจนกับคุณนะคะ นะ ขึ้นไพ่สองถ้วยยังไงเขาก็กลับมางอแน่นอนนะ แต่คุณจะไปต่อหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีพิจิกนะคะ เพราะว่านกว่าเขาจะกลับมานะคะ แล้วก็เหมือนดูจริงจังกับคุณมากขึ้นอะนะ คือกลับมาก็คือพร้อมที่จะชัดเจนเลยนะคะ ใน ในครั้งนี้นะค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ วันนี้นกขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ สวัสดีค่ะ